มื้อเย็นทุกคน ส้มตำอากาศมันร้อนมากเลยทุกคน ก็เลยอยากกินอะไรที่มันแบบแซ่บๆมาทุกคน นี่ ตำส้มกันทุกคน เครื่องมีแค่นี้แหละ <laughs> ไม่เยอะ การทำของยายๆมาทำ พริกกระเทียมใส่ลงไปเนาะ เผ็ดๆทุกคน อยากกินแบบเผ็ดๆ ใส่ถั่วฝักยาว พริกแหลกแล้วทุกคน ใส่น้ำปลาร้าเนาะ ชอบมากก็ใส่มาก ชอบน้อยก็ใส่น้อยทุกคน น้ำมะขามเปียก ใส่ลงไปเลย ใส่มะนาว เขือเทศ แล้วก็มะเขือเปราะ <laughs> เขือเปราะจนดำหมดละ คนตำทุกอย่างให้เข้ากัน ไม่ต้องตำแรงทุกคน เสร็จแล้วก็ใส่มะละกอ ใส่ขนมจีนลงไปหัวหนึ่ง หัวหนึ่งพอละ มีกุ้งอยู่สี่ห้าตัวเนาะ <laughs> ใส่กุ้งลงไปเลย คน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 คลุกเคล้าให้เข้ากัน อืม น่ากินมากเลยทุกคนเลย เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟ เดี๋ยวเรามาเทใส่จานกันทุกคน พร้อมเสิร์ฟจ้า เทกันเลย <laughs> นี่ อืม น่ากินมากเลยทุกคน อืม น้ำลายไหลไหมทุกคนมา คนละคำสองคำเร็ว แซ่บแซ่บ นี่ ส้มตำยามเย็นของยายๆทุกคนเป็นไง อืม น่ากินมากเลยเห็นไหม น้ำลายไหลไหมทุกคน ยั่วๆจ้ามาเร็ว <laughs> ส้มตำยามเย็น อร่อยอร่อย มีกุ้งด้วยเห็นไหมเนี่ย มา ยายขอตัวไปกินก่อนนะทุกคน แซ่บมาก ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปของยายๆนะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า